นะคะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดู ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานภาพไหนนะคะ โสดสมรสมีแฟนมีกิ๊กมีคนคุยคุยหลายคนหรือว่าอะไรก็ตามคำถามนี้ค่ะอาจจะถูกถามขึ้นนะเมื่อคุณมีความสัมพันธ์คลิปดราม่านี้นะคะ เกิดจากที่พี่วูดดี้นะคะ ไปสัมภาษณ์คุณนิ้งโสภิดานะคะ อดีต Miss Universe Thailand ปีก่อนๆเคยมีคำถามนะคะ ถามคุณนิ้งบอกว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยเกิดวิกฤตขึ้นมา สามีกับลูกจมน้ำเนี่ยคุณนิ้งเลือกที่จะช่วยใคร คุณนิ้งตอบว่าเลือกที่จะช่วยสามีค่ะคุณนิ้งตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าสามีเนี่ยก็คือคู่ชีวิตที่จะอยู่ครองคู่กันไปจนแก่พี่วูดดี้นะคะก็รู้สึกแบบร้องไห้ออกมาเลย ว่าขอบคุณในแบบว่าคำตอบที่แบบรู้สึกจริงใจ เพราะว่าน้อยคนนะคะที่จะกล้าแสดงออกเรื่องของทัศนคติแบบนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะเรื่องนี้นะคะ จะต้องมีคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยค่ะ ความคิดเห็นนะคะ ก็บอกว่าอะไรเลือกสามีแล้วสามีจะอยู่ครองคู่กับเราไปตลอดกาลหรอจริงหรอทำไมไม่เลือกลูกเพราะลูกคือเลือดเนื้อเชื้อไขของเราก็คือที่สุดคือแก้วตาดวงใจส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่าโอเค เป็นฉันฉันก็เลือกสามีของฉัน เพราะว่าลูกเนี่ยสามารถผลิตขึ้นมาใหม่ได้ แต่ว่าสามีเนี่ยหรือว่าตัวฉันเองก็ไม่สามารถผลิตขึ้นมาใหม่ได้แล้วนะทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์วิกฤตขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยจะเลือกลูกหรือว่าเลือกคู่ชีวิตดีมาคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ส่วนตัวมุกเองนะคะ ขอเลือกที่จะมีคู่ชีวิตก่อนตอนนี้ยังไม่มีเลยคู่ชีวิตแล้วจะไม่มีลูกได้ยังไง นะคะ ทุกคนล่ะคะ โอ้ยเห็นใจกันหน่อยได้ไหมไม่ว่ายังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะชอบคลิปอัปเดตข่าวแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ